อากุมนิว新しい
<laughs> そう、とっても簡単です。
วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ ตอนนี้ตูนอยู่บ้านคุณแม่สามี ตอนนี้คุณแม่กำลังเตรียมอาหารกลางวัน แล้วก็เป็นอาหารมื้อเย็นด้วยนะคะ เอ่อเมนูที่จะเตรียมก็คือชักกะโนะเซกะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้จะเป็นแบบ one day กับแม่สามีนะคะ ทุกคนเป็นยังไงไปดูกันนะคะ ชักกะคือผักอันนี้นะคะ เป็นผักกวางตุ้ง ต้มนะคะ เรียบร้อยแล้ว เวลามาบ้านแม่ตุนจะชอบบันทึกเมนูทำอาหารไว้นะคะ แล้วก็เผยแพร่ให้ทุกคน แล้วก็เก็บไว้ดูตัวเอง แล้วตุนก็เก็บไว้ดูด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเอาไว้จดจำเมนูญี่ปุ่นเนาะ บีบน้ำออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอิริโกะดาชินะคะ ก็คือเป็นปลาอิริโกะ แห้งนะคะ ใส่ประมาณสิบตัว แล้วก็ใส่น้ำ จากนั้นก็ตั้งไฟให้เดือดเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นเต้าหู้ที่เหลือจากอุด้งเมื่อวานนะคะ ไม่ใช่อุด้ง โอเด้ง <laughs> อันนี้เป็นเต้าหู้ที่เหลือจากโอเด้งเมื่อวานนะคะ แม่ก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ แล้วก็เต้าหู้ปกตินะคะ แล้วก็นำปลา อิริโกะออกนะคะ จากน้ำซุปเรา ปกติแม่เป็นคนพูดมากกว่านี้นะทุกคน แต่ว่า ถ้าอยู่หน้ากล้องเนี่ย เขิน ทำตัวไม่ถูก จากนั้นเราก็จะใส่เต้าหู้ลงไป เต้าหู้เราต้องทำการขยำเขานะคะ อันนี้เป็นเมนูของเขาเนาะ เป็นสูตรของ ของคนญี่ปุ่นเนาะทุกคน
入れます。
ใช่ จากนั้นก็ใส่เต้าหู้ชิ้นลงไปนะคะ
みりんです。
ใส่มิรินกะประมาณเอานะคะทุกคน
適当です。
เมื่อกี้แม่ใส่ประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร 白だしですか？
白だし、これも適当。
はい。
また味を見ながらね、
はい。
します。
แม่บอกว่ากะเอาแล้วก็ค่อยชิมทีหลังนะทุกคน
ちょっと薄いか
โอเค หลังจากเดือดแล้วเราก็ใส่ตัวส่วนก้านลงไปก่อนนะคะทุกคน
も。
はい。
最後に
はい。
これを入れます。
แล้วเราก็ใส่ใบกวางตุ้งลงไปนะคะ เมนูนี้ง่ายมากแล้วก็เป็นอาหารสุขภาพด้วยนะทุกคน ง่ายจริงๆเมนูนี้ 簡単ですね。
そう、とっても簡単です。
ต้องขออภัยที่ตุนไม่ได้เข้าเฟรมนะทุกคน ตุนหาที่วางกล้องไม่ได้เลย เพราะว่าในครัวยังไม่ได้เคลียร์นะคะ เพราะว่าเราตอนเช้าเราทำกันหลายอย่างนะคะ ทำ เอ่อ ลูกพลับตากแห้งแล้วก็มีตัวนี้เป็น อะไรนะ อามาซาเกะ
うん。
อันนี้เป็นอามาซาเกะนะคะ
開けてみるか。
อืม คุณแม่จะทำอามาซาเกะทุกอาทิตย์นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยละ เราก็ปิดเลยนะคะ
よし。
はい。
ちょ、おばあちゃんが言うんよね、これ。
はい。
冷やしたら
はい。
色がきれいに。
はい。
はい。出来上がりです。
จากนั้นเราก็เอาหม้อนะมาวางไว้บนน้ำเย็นนะคะทุกคนเพื่อ เพื่อทำให้เขาเย็นลงเนาะ ทำให้สีของผักยังสวยอยู่นะคะ อันนี้ห้องนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ห้องนี้ถ้าใครเคยดู เอ่อ วิดีโอที่พระมาสวดก็คือห้องนี้นะคะ ก็มี เอ่อ สนามเป็นสนามเด็กเล่นนะคะของหลานๆห้องนี้ ที่ห้องที่บ้านคุณแม่จะมีห้าห้องนอน แล้วก็มีห้องนั่งเล่น ห้องโถง ห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำสองห้อง ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ตากผ้าชั้นในนะคะ แล้วก็ที่นั่งแบบคุณยายจะชอบมานั่งตรงนี้นะคะ มานั่งชมสวน ตอนเช้าพวกตุนทำไอ้นี้กันอีกรอบหนึ่ง ตุนเคยทำวิดีโอลูกพลับตากแห้งไปแล้วเนาะ รอบนี้ตุนก็เลยไม่ได้ทำ ไม่ได้ถ่ายตอนตุนทำอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ครั้งที่สอง ครั้งแรกก็คือกินไปเกือบหมดแล้วทุกคน อร่อยมาก แล้วคุณแม่ก็แบ่งให้พี่สาวสามีไปเกือบหมดแล้ว แล้วก็ตุนนะคะ รอบนี้พวกตุนก็เลยเออยังมีลูกพลับขาย ตุนก็เลยซื้อมาทำกันต่อดู วันนี้ วันนี้ก็จะ ทำกันเยอะมากเลยนะคะวันนี้รอบที่แล้วใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์กว่าๆก็ได้ทานแล้วนะคะ แต่รอบนี้ตูนเลือกมาลูกใหญ่หน่อยนะคะ ลูกใหญ่เลยแหละ ลูกใหญ่ เกือบเกือบเท่ามือตูนใหญ่กว่ามือตูนไม่ใช่เกือบเท่ามือตูนใหญ่กว่ามือตูนอีก ก็น่าจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ สวยเนาะ
おばあちゃんにあげ。おばあちゃん。うん、ありがとう。
เวลาอยู่บ้านแม่บางทีตุนก็ทำอาหารกินเองนะทุกคนบางครั้งแบบเราอยากกินเผ็ดๆอะ เราติดรสจัดเนาะทุกคน อันนี้พริกก็จากสวนเลยนะคะหน้าบ้าน ตะไคร้ที่เราเก็บ มาอันนี้จะเป็นเมนูแบบไม่ได้เป็นเมนูปกตินะอันนี้ตุนก็ใช้แค่ใช้แบบสิ่งที่ตุนมีเนาะ สิ่งที่ตุนอยากกินตุนก็ใส่ เป็นหมูผัดพริกตะไคร้นะคะ
これはね、動画。
ไม่มีครก
のど自慢じゃないの。
ถ้ามีครกจะดีกว่านี้
お家で撮ったのを、
ไม่มี
うん。
ไม่มีครกก็ใช้วิธีหั่นเอาเนาะ
ใส่ช้อน
เมื่อกี้ถามแม่ว่ากินชาตะไคร้ไหมแม่บอกทานนะคะเดี๋ยวเราทำชาตะไคร้กัน
ご飯。
โอเคอันนี้ไม่มีครกนะทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการทุบเอา กระทะแบบนี้ต้องใส่น้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ ต้องทั่วเลยอะ ใส่พริกตะไคร้เราลงไปนะคะ ผัดจนหอมแล้วเราก็เอาตัวหมูเราลงนะคะ หมู หมูตุนเพิ่งเอาออกจากช่องแข็งเนาะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะทุกคน ไม่เป็นไร ตุนอยากกินไข่ด้วยนะคะ ตุนบอกแล้วว่าตุนทำผสมทุกอย่างที่อยากกิน โอ๊ย ใส่น้ำมันหอย ตุนใส่เยอะไป เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตูนก็จะตั้งชาตะไคร้ต่อเลย แล้วเราก็จะใส่เพิ่มรสเขานะคะ ด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะทุกคน ประมาณหนึ่งช้อนใหญ่ๆหนึ่งทัพพีใหญ่ๆนะคะ あ、こ切ってください。味見してください。
はい。
どうですか？
美味しいですよ。
เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ชิมแล้วได้แล้ว ตุนต้มประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะทุกคนเวลา เพราะว่าเราต้มที่ไฟอ่อนๆเพื่อให้กลิ่นของตะไคร้เขาออกมาเต็มที่นะคะ
<laughs> レモンの飴油。あ、おばあちゃん。おばあちゃん。つんちゃんがな、飲み物作ってくれた。
本当。ありがとう。
本なの。
レモンのあ、レモンの飴油みたいなんやて。
あ、ほんま。
レモングラスっていう草。
はい。
じいちゃんも。
ちーちゃんも。
母さんがまず。
うん、生きてる？おじいちゃんにしてもらう？うん？ <laughs>
ทุกคน อันนี้เป็นปลาที่พวกตุนตกได้นะคะ
じいちゃん。
อันนี้เป็นปลาที่สามีตุนตกได้วันนี้สองตัวนะ แต่ตุนไม่กล้า ข้าเองอะต้องเป็นคุณตาหรือว่า ต้องเป็นคุณตาหรือว่าคุณสามีตุนนะ แต่คุณสามีตุนนางนอนพักผ่อนเพราะว่าเดี๋ยวนางต้องขับรถเนาะเดี๋ยวต้องกลับบ้านกัน ก็เลยเดี๋ยวจะให้คุณตามา อันที่จริงก็เอาน็อก ตามจริงอะเอาน็อกตู้เย็นแล้วนะคะ แต่ตุนก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ เดี๋ยวรอคุณตา
うん、油入れてる。油で炒めて、たら美味しい。
เดี๋ยวเราจะเอาปลาที่เราตกมาต้มซีอิ๊วนะคะ เคยทำวิดีโอไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวตูจะมาทวนคร่าวๆก็คือโชยุ ยี่สิบ มิลลิลิตร มิริน ยี่สิบ มิลลิลิตร สาเก แปดสิบ มิลลิลิตร แล้วก็น้ำ แปดสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้ หลังจากน้ำเดือดเราก็ใส่ปลาลงไปนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษไข ปิดด้านบนนะคะ ปลาเราตั้งประมาณที่ สิบ นาทีนะคะ แล้วแต่ขนาดตัวเนาะ ถ้าตัวใหญ่ก็ สิบห้า นาทีนะคะทุกคน ได้เรียบร้อยละสวย ต่อไปจะเป็นเมนูโกมาเมะนะคะ น้ำตาลโชยุแล้วก็มิรินนะคะ คนให้เข้ากัน ใช้กะประมาณเอานะทุกคน ตัวนี้เป็นอิริโกะนะคะ จากน้ำซุปที่เรา ต้มเหลือนะคะทุกคน เราก็ดึงหัวออก แล้วก็ เลาะแต่เนื้อนะคะ แล้วก็เข้าไมโครเวฟให้กรอบ น้ำซอส ที่เราคนเมื่อกี้เราเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ แป๊บหนึ่งให้เขาร้อน แล้วก็ตัวนี้เป็นงาขาวคั่วนะคะ ต้องขออภัยที่บ้านรกนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนเราก็ไม่มีเวลาทำความสะอาดกันขนาดนั้น เพราะคุณแม่เขาก็ปกติวันปกติคุณแม่ก็อยู่กับคุณตาคุณยายที่คุณแม่ก็ต้องดูแล ทั้งคุณตาคุณยายสองคนเลยนะคะ ทุกคนท่านก็ไม่ได้มีเวลาทำความสะอาดขนาดนั้นเนาะท่านก็มีงานข้างนอกด้วยที่แบบ คุณแม่อย่างนี้เป็นครูเกษียณเนาะเขาบางวันเขาก็ไปอ่านหนังสือให้เด็กนะคะ ที่โรงเรียน เป็นกิจกรรมหลังเกษียณ จากนั้นเราก็เอาปลาใส่ตัวน้ำซอสเราลงไปนะคะ อืม 全部ですか？うん。เสร็จแล้วนะคะเมนูโกมะเมะนะคะง่ายมากเลยนะทุกคน ถ้าใครแบบใช้พวกปลาที่เอาไปทำน้ำซุปแบบพวกอิริโกะดาชิอะไรพวกเนี้ยแล้วเหลือเนื้อนะคะ ก็เอามาทำแบบนี้ได้เนาะเพราะเพราะว่าใช้ จะพูดยังไงอะใช้อาหารให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะทุกคนเพราะว่าเขาก็ตายมาแล้วเนาะถ้าเราจะกินเราอย่ากินทิ้งกินขว้างเลยเนาะ
油どこ行ったんやろ。オリーブオイルでもいいよ。
はい、
うん、あれにする。
はい。
うん。
あこニュー新しい。
<laughs>
タッパーウェアや。
はい、タッパーウェア。
うん。なんぼもどうしたお母さん。
どうしたんて出して。
と買いすぎやと思う。
いや、フライパンが。
เดี๋ยวเราจะมาทำหมูผัดซอสขิงนะคะ อันนี้เป็นแบบซอสสำเร็จรูปนะคะ อันนี้คุณแม่ซื้อมาแบบสำเร็จรูปแล้วที่มีซอส เราก็แค่มาใส่ ก็จะเป็นตัวหอมหัวใหญ่ตุนผัดใส่น้ำมันมะกอกนะคะทุกคน ผัดได้ประมาณนี้ก็เอาขึ้นนะคะ เอาขึ้นพักไว้ก่อน ใส่น้ำมันนิดหน่อย ก็หมู พอหมูสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวน้ำซอสลงไป จากนั้นก็ใส่หัวหอมที่เราผัดลงไปนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอวาริ
はい。
เดี๋ยวคุณแม่กำลังจะทำเมนูนี้นะคะ
どれ
เป็นไดคอน
の
โอไดคอนโน
大根の中華、中国風漬け
ไดคอนโนชูโกกุฮูสุเกะ
の中国風漬け。
โอ้ชื่อยากมาก <laughs> จะทำตามสูตรเขานะคะ อันนี้เป็นหัวไชเท้าที่เราหั่นนะคะ หั่นแบ่งเป็นสี่ส่วน อันนี้ใช้โชยุどれくらいですか？
四、
四。
四、四杯、四点五。
はい。สี่ช้อนโต๊ะนะคะ
酢、
酢
ビネガー。
วินิกาไฮ น้ำส้มสายชูสามช้อนโต๊ะนะคะ
うん。
นี่
大きい
ใช่
で、
น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใช่
うん、揉んだ後にね、分けます。
อันนี้เป็นครัวจาง เป็นพริกของ จีนนะคะทุกคน มันจะชาชาลิ้นนะคะทุกคน อันนี้ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชา何日これきるんですか
冷蔵庫で。
半日อ๋อครึ่งวัน แล้วก็หมักไว้ครึ่งวันนะคะ
ハーフで。
ใช่ คนญี่ปุ่นเวลาทานเขาจะ แบ่งเป็น ชามเล็กๆนะคะทุกคน เป็นถ้วยใครถ้วยมัน แล้วก็มาแบ่งอย่างนี้
じゃあこれ
อาหารเย็นวันนี้นะคะ
麹屋さんが教えてくれました。
อาหารเย็นวันนี้ก็ไข่ออนเซ็น แล้วก็หมูผัดขิง ซอสขิง แล้วก็ปลาต้มโชยุ แล้วก็ซุปมิโซะนะคะ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกันเป็นใบไชเท้าผัดใส่ปลาเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกัน จะเป็นวิดีโอแยกนะคะ ไอตัวนี้
でも、あれじゃん。
เดี๋ยวหลังจากตุนกินข้าวแล้วตุนจะทำนะคะ
醤油ないの？なんでそんなん。
อันนี้เป็นปลาที่เราทำนะคะ
あっこ聞こえ、わかるん、あんな言ってるの。
ที่ทำกับแม่
ちょっと。
うん。
อันนี้อร่อยมาก ก็เลย ก็เลยขอแม่ให้ทำอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าจะเก็บสูตรแล้วก็เอาไปกินที่บ้านนะคะ
全部直しちょるもん。
あ、
ドンになった、ドン。
どっかの先生みたい、まこちゃんの。
ดง
うーん。
まこちゃんのな。
โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นยังไงนะคะ อร่อย อันนี้ปรุงรสไม่เยอะแบบอร่อยอะ อาหารญี่ปุ่นก็อร่อยนะทุกคน สุขภาพดี อืม อันนี้เขาจะกรอบๆ เค็มๆ หวานๆ เหมือนปลาหวานบ้านเราเลยทุกคน คล้ายๆกัน อันนี้เป็นซุปมิโซะ ใส่มันฝรั่งนะคะ แล้วก็มีแครอท แล้วก็มีหัวหอม อืม แม่ใช้เป็นมิโซะขาว
ได้เหรอทีวี
แล้วก็ปลานี้ อากิตกมานะคะ อืม
おいしいって。
โออิชิ
いい味？
ใช่
よかった。トンちゃんもあの割合でどうぞ。全部茶色、今日。
อันนี้ปกติหมูผัดซอสขิงอ่ะ เขาจะไม่ได้ใส่ตัวหัวหอมนะทุกคน แต่ว่าคุณแม่ชอบบ้านคุณแม่ชอบ ก็เลยใส่ อร่อยดี
この温泉卵はなかなか上手にできんのよな、お母さん。
うんと。
うん。
きょんちゃん上手。
ほんと。
聞いて。
トンちゃん。
はい。
あ、後でいい、後で。
<laughs>
うん。うん。今、放送しよう。
うん。
โอเค ตุนก็ชิมหมดทุกเมนูแล้วนะคะ วันนี้ตุนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าชอบวิดีโอตุนรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตุนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย